ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนไปดูช่วงที่ญาติบอกว่าน้องเขาอ่านหนังสือ โดยไม่เคยเข้าเรียนหนังสือเจออะไรที่ไหนเอามาอ่านอาจจะออกเสียงยังไม่ชัดนะ แต่จะเห็นชัดเจนขนาดไหนผมก็จะดูพร้อมกับท่านผู้ชมเนี่ยนะ มันจะเห็นชัดเจนและเขาอ่านออกลองดูฮะ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ทางจะเขียนไว้ที่เดิม
ไม่เอาได้ไม่เอามาได้
ไม่เกินได้ห้อง
ไม่เอามาได้เนี่ย
มาจากการใช้ ห้องสังเวยหนังสือเด็กคือสีเยี่ยมพาถึงค่ะ สาวสำเรียง ปลาสลงปูหัวใจ อิชิเกติกะ ปูตัวเล็กไข่ สีเยี่ยมเข้าตัก วิทยาศาสตร์วิทยา ศิลปะบัณฑิตกศาสตร์วันคนดี
นะฮะ คือน้องเนี่ยโดย ร่างกายเนี่ยยังไม่สามารถออกเสียงให้ชัดเจน
ค่ะ
ถูกอักขระ ยังไม่เคยเข้าโรงเรียน เนี่ยนะฮะ อันนี้คือเด็กชายธันวาวรตุ่นแก้วหรือน้องธันวาอายุ3 ปี 2 เดือน อ่านได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษโดยที่ไม่เคยเข้าโรงเรียนมาก่อน ผู้ใหญ่บ้านแม่จางเนี่ยนะฮะ บอกกับนักข่าวของเราให้เข้าไปพิสูจน์ว่าน้องธันวาอ่านได้จริง เหตุเกิดที่ลำปางเนี่ยนะครับท่านผู้ชมว่าอยู่ที่บ้านแม่จางตำบลนาสักอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง อย่างที่บอกนะฮะ อ่านได้เอาหนังสือวารสารต่างๆนามบัตรประจำตัวของผู้ที่เดินทางมาตรวจสอบก็ปรากฏว่าอ่านออกเสียงได้แต่ยังไม่ค่อยชัด นะเหมือนกับร่างกายยังไม่สามารถโดย
ระบบ
ระบบของเขาเนี่ยนะฮะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย น้องธันวาคือนี่คุณแม่เอามาพิสูจน์ให้ดูเลยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ
เอามาพิสูจน์ดูเลยอ่านป้ายข้อความหนังสือที่วางอยู่ในชั้น อ่านโปรชาร์ตที่ให้สอนเด็กประถม
อ่านได้หมดเลยนะคะคือถ้าเรื่องการอ่านเนี่ยของน้องถือว่าก้าวหน้ากว่าเด็กทั่วไปแต่ว่าอาจจะยังอ่านไม่ชัดเท่านั้นเองนะคะ
ครับ นี่ฮะ ครูชำนาญการประจำโรงเรียนแม่จางแห่งนี้เปิดเผยด้วยความตื่นเต้นนะฮะว่าตอนที่น้องธันวามากับป้า และตัวเองถือโปรชาร์ตที่ให้สอนเด็กประถมเดินผ่าน น้องธันวาออกเสียงได้หมด คุณครูประนอมบอกตกใจขนลุก เอ้าเด็กขนาดนี้ทำไมออกเสียงได้ ก็เลยบอกให้นักเรียนในโรงเรียนมาดู แล้วก็บอกว่านี่ดูซะนี่ดูแล้วตั้งใจเรียนนะ ปัจจุบันเนี่ยน้องธันวาอยู่กับคุณพ่อชื่อคุณวิทยาแล้วก็คุณ
คุณแม่
แม่ชื่อบัวลอย
ค่ะ
นะฮะ แม่เนี่ยบอกนะฮะว่ามีลูก2 คนคนแรกเป็นผู้หญิงอายุ18แล้วล่ะน้องธันวาเนี่ย3 ปี 2 เดือน ตอนตั้งท้องเนี่ยชอบดูแต่หนังเกาหลีคลอดธันวาออกมาตั้งแต่เล็กเนี่ยธันวาไม่เคยพูดไม่เคยส่งเสียง จนกระทั่งตัวเองคิดว่าสงสัยลูกฉันไม่พูดเลยไม่ออกเสียงเลย ตั้งแต่แรกเกิดจน2 ขวบ นะฮะ2 ขวบน้องธันวาพยายามจะพูดแต่ยังจับใจความไม่ได้แต่สังเกตดูว่าชอบเอาหนังสือมานั่งเปิดดู แล้วก็เปิดเพลงคาราโอเกะ เพื่อนๆบ้านล้อเลียนว่าพูดได้แต่เกาหลีเหมือนกับส่งเสียงออกมาคือมันฟังไม่ชัดไง
ค่ะ
จนเมื่อ3 เดือนนี้เองผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นลุงเนี่ยนำน้องธันวาไปธุระที่อำเภอแม่เมาะ ขณะเดินเข้าอำเภอ น้องทันอ่านหนังสือและเปล่งเสียงออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น ผู้มาติดต่อราชการถึงกับอึ้งเลยนะฮะ พอกลับมาที่บ้านจากนั้นเจ้าธันวาเอาแต่อ่านหนังสือโดยไม่ชอบให้ใครเขามายุ่งด้วยนะ
อืม
ก็มาอ่านหนังสือ
ค่ะ
นี่ฮะ ก็เลยไปพิสูจน์กันเนี่ยน้องไบร์ทครับต้องไปฟังเสียงคุณแม่กับญาติญาติเล่าให้ฟังนะฮะ
และ ค่ะ
ที่แรกแกจะอู้บ่ได้ แต่แกจะเอาหนังสือมาแกจะ ว่าภาษาของแกแต่ถ้า เจ้าแต่เขาบอกว่าแกอ่านออก แต่เพียนี่มาแกหู้แกอ่านได้แกกะเขาหู้ภาษาแกว่าแกอ่านออก
มาหูได้กี่เดือนครับ
อันที่แรกมันมีไข่หู้มีคนแซวแกว่าแกอู้ภาษาเกาหลีแต่ว่าตอนนั้นเจ้าตองนี่ เจ้าพอหนังเยอะนะ แล้วเขามานี่มาพี่อ่านได้เขาก็ได้ว่าอ๋อมันอ่านหนังสือออก
เจอในห้องป้าพามาเนี่ย คิดว่าอ่านไม่ได้ ก็ไปหยิบชาร์ตเนี่ยนะคะ รูปทรงเลขาคณิตมา คิดว่าอ่านไม่ได้ พอเขาเห็นเขาบอกรูปทรงเลขาคณิต แล้วก็ขนลุกขนพอง ขนลุกขนพอง แล้วไปไล่ไปตรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ปรากฏว่าอ่านได้ขนลุกเลย จะสลบให้เด็กมาไหว้กันเป็นแถว
นี่ฮะ
นี่แน่นอนคนถามน้องทานอะไรทำไมเก่งจังนะคะ คุณแม่บอกว่าชอบทานปลามากที่สุดเนื้อสัตว์อื่นๆเนี่ยไม่ชอบน้องบอกติดซอกฟันทานแต่ปลานะคะ ส่วนเรื่องการไปวัด IQ EQ เนี่ยคุณแม่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้พาไป เพราะว่าไม่มีเงิน
ท่านผู้ชมไม่เชื่อเปิดเสียงแต่ตรงนี้เลยอ่ะต่อเปิดเลย
ใจ 一个四眼พันถึงละ สาวสามเหลี่ยมปลาสโลปูหัวใจ 一个这个ปูตัวนี้ไข่ สี่เหลี่ยมเข้าตัก ปูดาว
ให้อ่านว่าได้ก็
วิทยาศาสตร์วิทยา ศิลปะบัณฑิตกศาสตร์กวนคนดี
คือมีสำเนียงทางเหนือด้วยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
สี่เหลี่ยมพันถึงละ
ใช่ค่ะ
สาวสามเหลี่ยม
โอ้โห อ้าว เด็กๆดูไว้3 ขวบ 2 เดือนคล่องขนาดนี้มีใส่สำเนียงด้วยอ่ะ
สี่เหลี่ยม